สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NA-DECH-NA นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ กำลังฉีดวัคซีนกันอยู่เลยนะฮะแต่ก็คือบางคนก็อาจจะแบบว่าระแวงว่าตัวเองเป็นไข้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไอ้ตัวนี้จะขายดีมากเลยนะครับช่วงโควิดเนี่ยคือเครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟราเรดนะครับอันนี้ผมก็ลองสั่งมาดูแล้วนะครับก่อนหน้านี้ผมมีใช้เป็นพวกเครื่องที่เป็น รุ่นที่เป็นกดๆยิงๆทั่วๆไปนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็ลองสั่งมาดูอันนี้เป็น ของจีนแหละครับแต่ว่านี้ผมสั่งมาจากในตัวแทนของไทยที่เขาเอาเข้ามานะครับก็จะได้ของเร็วนะครับ อันนี้สั่งมาจาก Shopee ประมาณ219 บาทนะครับมันก็จะมีของคนที่ ส่งมาจากจีนโดยตรงเลยนะครับก็จะ อยู่ราว140 150 เองนะครับแต่รอนานผมขี้เกียจรอนะผมเลยสั่งตัวนี้มาเลยนะครับเดี๋ยวจะลองมาแกะกล่องให้ดูนะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ เริ่มกันเลย ตัวเครื่องก็ใช้งานไม่ยากนะครับเท่าที่ดูมาแล้วเนี่ย อันนี้ไม่มีอะไรนะมันก็มีคู่มือนะครับ คู่มือก็สอนมีทั้งภาษาอังกฤษนะครับ มีภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะภาษาอังกฤษอย่างเดียว โอเคต่อไปดูตัวนี้นะครับที่ตัวเครื่องมันนะครับ เครื่องไม่มีอะไรเลยใช้งานง่ายๆนะครับ มันจะมีพวก memory นะครับการใช้งานต่างๆนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ย คิดว่านะครับ คนเราก็คงไม่ได้ใช้หรอกนะเราก็แค่กดวัดอุณหภูมิเฉยๆนะครับ เรามาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ใส่ถ่าน AAA นะครับ 3A 2 ก้อน นะครับอันนี้ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้ว วิธีการใช้งานก็แค่กดปุ่มนี้นะครับ หน้าจอก็ติดนะ โอเคถ้าจะวัดอะไรก็ไอ้นี่ไปก็กดตรงนี้แล้วก็เอามาสแกนดูนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีให้เลือกนะครับว่าเป็น body นะครับหรือ เป็นแบบ surface คือวัตถุต่างๆนะครับอันนี้ผมลองวัดที่วัตถุต่างๆดูนะครับผมวัดที่ตัวพลาสติกตัวกล่องนี้ดีกว่า ตัวกล่องนี้นะผมลองกดตัวนี้ สแกนดู27 องศาเนาะ ทำไมมันเย็นเงี้ย27 องศานะแต่ผมลองเปลี่ยนเป็นคนบ้างดีกว่า ผมนะลองสแกนนิ้วมือตัวเองนะ36 องศานะครับอันนี้ผมเปิดแอร์อยู่ด้วยนะครับอาจจะทำให้อุณหภูมิมันเย็นขึ้นนิดหนึ่งนะ ที่การใช้งานง่ายๆก็แค่กดปุ่มนี้นะครับ1ทีมันก็ทำการสแกนแล้วนะครับอันนี้ไม่เจอวัตถุอะไรนะแล้วขึ้นเป็นโล โอเคเดี๋ยวผมลองอย่างอื่นดูนะ สมมุติว่าอันนี้ ที่แขนอีกทีแล้วกัน36 องศานะครับมาผมลองจิ้มที่หูผมเองนะแป๊บหนึ่งนะครับ 36.7 นะ สแกนที่หูยิงที่หูผมว่าน่าจะได้ค่าที่ค่อนข้างจะตรงความเป็นจริงมากกว่านะครับบางทีผิวเราเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่า โดนแอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ายิงตรงหูเนี่ยน่าจะได้แต่ผมลองหน้าผากอีกทีหนึ่ง หน้าผาก 35.8 นะเอาไหมฮะ 35.8 เนาะ เดี๋ยวลองแค่อีกที 35.9 เดี๋ยวผมหูอีกทีนึงนะ 36.7 นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองสแกนของที่เย็นๆดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ คราวนี้ผม มีน้ำแข็งเลยนะ ลองน้ำแข็งมาก้อนหนึ่งนะครับผมจะลองยิงน้ำแข็งดูผมเปลี่ยนเป็น Surface นะครับ ลองยิงดูนะ10 องศานะครับผมยิงใกล้ๆดู 3.9 นะเย็นขึ้นมาแล้ว ยิงใกล้ๆอีกทีนึง 1.1 องศานะฮะ ยังไม่โลสักทีนะรออีกที 0.9 แล้วใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นติดเลย ได้ 0.9 องศานะครับ โอเค เครื่องนี้นะถ้าเกิดว่าเรายิงวัตถุที่อุณหภูมิต่ำมากๆจนเป็นโลเนี่ยฮะ ตัวนี้จะเปลี่ยนสีนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเรายิงวัตถุที่ ร้อนมากๆมันก็จะเปลี่ยนสีเหมือนกันนะครับตามตัวอย่างตัวนี้ที่หน้ากล่องถ้าเกิดว่าเรายิง ไปตามวัตถุที่มีอุณหภูมิ ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นสีเปลี่ยนไปนะครับอย่างตรงนี้สีเขียวก็คือ ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิเย็นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็ถ้าเกิดอุณหภูมิปกติจะเป็นสีส้ม ถ้าอุณหภูมิ ร้อนๆเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับมันก็จะแยกสีด้วยนะครับใช้งานง่ายครับตัวนี้ ใครสนใจก็ไปลองกันดูนะครับอันนี้219 บาทใน Shopee นะครับวันนี้ก็มาแนะนำสินค้าง่ายๆให้ดูนะครับใช้งานง่ายๆนะครับตัวนี้นะครับตัวอื่นไม่ต้องมาสนใจหรอกนะกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวพอเพราะอุณหภูมินะครับไม่ต้องมงไม่เมมอะไรให้วุ่นวายนะ โอเคครับส่วนใครมีเวลารอหน่อยก็ไปลองซื้อของที่ส่งมาจากจีนก็ได้ซึ่งมันเหมือนกันทุกอย่างเลยแต่100 กว่าบาทนะอันนี้ผมลองซื้อมาจากตัวแทนที่เอาของไทยที่เอาเข้ามานะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับผมโอเคครับงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สินค้าตัวหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับไปแล้วครับ
กดไลค์กดแชร์กดแชร์เราไปนะคะ กดให้ลุงเดชนะคะ